กรมปศุสัตว์จังหวัดสงขลาเนี่ยค่ะเขามีการกำจัดซากสัตว์เหล่านี้ผันพืชกันมั่ง
นะครับน้องสาวจ้อยนะครับอยู่ในพื้นที่แล้วนะครับน้องสาวจ้อย เชิญเลยครับน้องสาวจ้อย
ค่ะปศุสัตว์จังหวัดสงขลาค่ะก็ได้เร่งดำเนินการตรวจสอบและจัดการกับซากสัตว์ที่เสียชีวิตจากน้ำท่วมค่ะซึ่งเป็นการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดโรคระบาด จากการพูดคุยกับนายพินิจสวัสดิรักษาปศุสัตว์จังหวัดสงขลาเปิดเผยว่าได้เร่งดำเนินการกำจัดซากสัตว์ภายหลังสถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยหน่วยงานปศุสัตว์ได้เร่งลงพื้นที่สำรวจความเสียหายพร้อมวางมาตรการกำจัดซากสัตว์อย่างถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลเพื่อป้องกันการเกิดโรคระบาดในสัตว์และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งซากสัตว์ที่ถูกน้ำพัดมาหรือเสียชีวิตจากภาวะน้ำท่วมหากไม่ได้รับการจัดการอย่างเหมาะสมอาจเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคและส่งผลต่อ สุขภาพของประชาชนในพื้นที่โดยทีมเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ค่ะได้เข้าดำเนินการเก็บตัวอย่างตรวจโรครวมถึงฝังกลบซากสัตว์ในจุดที่ปลอดภัยตามมาตรฐานพร้อมฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในบริเวณพื้นที่ฝังกลบและบริเวณที่พบเจอซากสัตว์
ครับผมหลังจากน้ำลดมานะครับ ทางกรมปศุสัตว์นะครับ โดยท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์นายสมชวนรัตนมังคลานนท์นะครับ ได้มีคำสั่งเร่งด่วน ให้เคลียร์ซากสัตว์ที่ตกค้างอยู่โดยเฉพาะในเขตพื้นที่อำเภอหาดใหญ่นะครับ ให้เสร็จสิ้นโดยเร็วโดยด่วนเพื่อฟื้นฟูอำเภอหาดใหญ่ให้กลับมาสภาพเหมือนปกติโดยเร็ววัน ให้ประชาชนนะครับในพื้นที่แจ้งมายังสายด่วนกรมปศุสัตว์นะครับ ของด่านกักกันสัตว์ สงขลานะครับ ซึ่งเป็นศูนย์บัญชาการใหญ่ โดยเราจะแบ่งเป็นชุดนะครับ เป็นชุด2ชุดใน ทั้ง ฝั่งซ้ายฝั่งขวารอบบริเวณนะครับ รอบบริเวณของเมืองหาดใหญ่ ซึ่งตอนนี้นะครับเราได้เก็บซากสัตว์ใหญ่ แล้วก็ซาก สัตว์เล็กนะครับ รวมแล้วก็ประมาณ 300 กว่าตัวนะครับ ในเขตพื้นที่ ซึ่งขณะนี้ก็เราก็ยังดำเนินการกันอยู่นะครับ
ปศุสัตว์จังหวัดสงขลาค่ะก็ได้ยืนยันว่าจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและให้การช่วยเหลือเกษตรกรอย่างเต็มที่เพื่อให้จังหวัดสามารถฟื้นตัวหลังน้ำท่วมได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยที่สุดค่ะ ค่ะเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยค่ะก็ได้เร่งดำเนินการอย่างเต็มที่ค่ะเพื่อจะฟื้นฟูอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาให้กลับสู่สภาวะปกติให้เร็วที่สุด